สวัสดีนะทุกคน นิกกี้ไปทำงานกับคุณอาชาดา ชัยเสนาทุกคน เป็นงานสืบนาคเสถียรรำลึก 34 ปี จัดที่จังหวัดอุทัยธานีนะทุกคน ก็จะเหมือนว่าจะมีแข่งรถวิบากนะทุกคน บรรยากาศคือน่าตื่นเต้นมาก แล้วแดดคือร้อนมากทุกคน เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในงานกันนะทุกคน ว่าจะเป็นยังไงบ้าง
Tell them. Boomba!
Ikaw ay sabog para di gabi-gabi. Humihit ka sa tabi-tabi. Smoke marijuana, lagi kang high. Parang bird ang lakas ng fly. Ikaw ay sabog.
ส่วนอันนี้นะทุกคน คุณเขามีไลฟ์จากที่อุทัยธานีด้วยแป๊บหนึ่ง
ไปหาหมอดีกว่าไปครับ เส้นเลือดแตกอ่ะ
แต่เขาบอกว่าไม่อันตรายพี่
อย่าขยี้ตา มันอากาศมันร้อนแน่เลยวันเนี้ย
ใช่ครับ
เส้นเลือดในตาแตกทำไงดีอะ
อ๋อผมรู้ละพี่น่าจะแบบ
เขาอะไรวะ
เขาเรียกว่าอะไรนะ เยื่อบุตาขาวพี่แล้วพอแบบ
อืม
มันอยู่ร้อนๆอ่ะ ร้อนมากๆไงซึ่งเมื่อเช้าร้อนมาก
เออ
แล้วพี่พอพี่ไปยืนนานๆอ่ะ
กูเก่งใช่ป่ะ
อาจจะใช่พี่ อาจจะแบบ
โอ้โห
เก่งอ่ะ
ใครขอเข้ามา สวัสดีครับ ยังไงดี ยังไงดี ระหว่างไปหาหมอกับไปซื้อแว่นไปอะไรดี <laughs> อยู่งานคืนนี้ไหมเดี๋ยวไม่ได้อยู่แล้วครับเดี๋ยวกลับไปหาหมอกรุงเทพก่อนครับ เจ็บไหมไม่เจ็บเลยพี่แต่ว่า ไปหาหมอกลับไปหาหมอกันดีกว่า มาหาหนูหนูใครหนูใคร
ปักพี่ปักปัก
แจม จุลีหนูหนูยังไงคะ
ปัก
ตาพี่แตกหนู ให้พี่แตกแค่ตาก็พออย่าให้อย่างอื่นเลย หมายถึงหัว เส้นเลือดฝอยในตามันแตก ทำไงดี ใส่ hoodie Demon Made ให้ดูหน่อย นี่นะครับเดี๋ยวเราเริ่มพรุ่งนี้นะครับวันนี้ยังไม่ขายนะครับ นี่ข้างหลังนะครับ
เส้นเลือดฝอย
นี่ด้านหลังนะครับ
อืม มีคนบอกซื้อยาหยอดตาก็หายพี่
จริงเหรอ
ใช่ครับ
หรือกูไปคุณไปหาหมอเพราะกูมีประกันแล้วได้ใช้คุ้มนะ
ใช่ครับควรพี่
ใช่ปะ น้องเพชรทักมาครับ หนาวอภินิกกี้ขอเสื้อหน่อยพลอยจ๋าจะเอาไปให้ใครจ้าเดี๋ยวก็เห็นแบบ hoodie ใส่พี่ตาม สัตหีบเปล่า
ในกรมเนี่ยพี่
ในกรมเปล่าพลอย ขายกี่โมงครับน่าจะขายช่วงเย็นๆนะครับ ดูดิชัดไหมชัดไหมชัดไหมเห็นชัดไหม ชัดป่ะ ชัดป่ะ
พี่
ไอ้เคิลแม่ง ต่อยตากูแน่เลยว่ะตอนกูเผลอ ชัดมาก ชัดมากเหรอพี่ ไอ้เหี้ย
ไม่ชัด
ไม่
ลองเห็นแบบลางๆถ้าไม่สังเกตอ่ะ
มัน
ชัดมากชัดเจน กู แดงเลย หรือพลิกติดตาวะ
อาจจะพลิกติดตาพี่ พลิกติดตา
หาหมอก่อน ได้เดี๋ยวไปหาหมอก่อนนะครับ เสื้อราคาเท่าไหร่ขายพรุ่งนี้นะครับเสื้อยืด690นะครับเสื้อ hoodie 1,890นะครับ เดี๋ยวขายพรุ่งนี้นะครับพี่วันนี้ยังไม่ได้ขายนะครับ ถามพยาบาล งดเที่ยวพักสายตาโอ้ยไปซื้อแว่นดีกว่า ต้องหยุดดื่มก่อนเกี่ยวแล้วพี่
มาแล้ว ใช่ไหม
เอาคุณอาชาดา มาแล้ว คุณอามาแล้วเอาคุณอาชาดามาแล้วเดี๋ยวค่อยนั่นโอเค
แล้วตอนที่เดินทางกลับบ้านนะทุกคนตอนอยู่บนรถ คุณเขาก็มีไลฟ์ด้วย ไลฟ์ตัวนี้นะทุกคนคือเราลงไว้แล้วก่อนหน้านี้ ถ้าใครยังไม่ดูตามไปดูกันได้ ส่วนหลังจากนี้นะทุกคน พอคุณเขาไลฟ์ตัวเองเสร็จ คุณเขาก็เข้าจอยไลฟ์ของไอซ์
ให้นะ
โหพี่เคิลโหแล้วตักไข่เจียวด้วยของโปรดพี่เคิลเลย
ไมเคิลนี่อาชดาแต่ไข่เจียวให้นะ
โหพี่เคิลโหคุยแล้วคุยได้แล้วพี่เคิล
ไม่ได้ขึ้นรถทัวร์วลิตนานมากแล้วคืออะไรวะรถทัวร์วลิต
ตัว
ไม่รู้ครับ ไม่รู้ครับรถทัวร์อะไรพี่ผมมีทัวร์ด้วยเหรอ
โอ้ย
เจ๊อย่า
น้องไอ้น้องไอ้
ขา
น้องไอ้พรุ่งนี้พี่นัด FC ตอน1 ทุ่มนะเพราะเขาบอกว่าขอ1 ทุ่มนะ
ได้ค่ะได้ได้
1 ทุ่ม1 2 ทุ่มนะ
ได้เลยค่ะ
เอาแต่ตัวเองยังไงพิมพ์ว่าตัวเองไม่ได้ใช่ไหม
พิมพ์ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าไม่เคยพิมพ์ตัวเองเลย
ไม่เคยเรียกกันตัวเองเลยพี่
อ้าวแล้วมึงพิมพ์ทำไม
ถ้าจะใช้เรียกคนอื่นมา เปล่า
อ้าว
แล้ว
อ้าวแล้วมึงพิมพ์ทำไมอ่ะ
ยังไม่ได้พิมพ์เลยพี่
แล้วคนพิมพ์คือใครคือกูเหรอ
พี่พิมพ์
เอาเหรอกูพิมพ์เหรอ
ใช่ครับ
อ๋อพี่พิมพ์เองพิมพ์เอง โอเคเจอกันน้อง
ได้ค่ะพี่สวัสดีค่ะ
ไอ้วลิตมึงไม่ bye bye ละ
เอาบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ
เออ
พาไปกินข้าวครับ
เจอกันน้อง
สวัสดีค่ะ
แล้วก็มาถึงบ้านแล้วนะทุกคน คุณเขามีแวะเข้าไลฟ์ของยูดิงด้วย
Don't want, don't want, it's okay.
너는 한국 여자 예뻐하잖아.
เธอชอบผู้หญิงเกาหลีนี่
No, okay, we go eat together, okay?
Okay. See
You want go
soon.
Lotte World?
어?
Lotte World.
롯데월드?
Yeah.
Okay. Together going 롯데월드 and skate. You want to skate?
Skate or ski?
스케이트.
Skate เหรอ
롯데월드 안 아이스 링크장이 있습니다.
มีลานสเก็ตน้ำแข็งอยู่ในลอตเต้เวิลด์ค่ะ
อู้โอเค we can go.
와, 스케이트.
โอเค
เล่นสเก็ตเป็นเหรอ
No, I never play before.
Really?
Yeah.
재밌는 모습이 나오겠다.
ต้องออกมาตลกแน่เลย
Maybe, maybe, maybe.
Maybe.
Okay, and we go drink นะ together นะ
Drink? Of course.
Of course. โอ้ตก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 โอ้โห
나 어제 술 마시고 옷을 잃어버렸어.
เมื่อวานฉันดื่มเหล้าแล้วทำเสื้อหาย
Yesterday I saw you drunk again.
Yesterday.
Every day drunk you drink.
너랑 술 마시고 잠들지 않게 챙겨주세요.
พี่มันตลกมากเลยแล้วดูพี่อยู่นะ
ฮินดูอยู่อะ
ดูพี่อยู่ด้วย
ดื่มเหล้ากับเธอแล้วก็ช่วยดูแลไม่ให้ฉันหลับไม่นอนที่ไหนนะคะ
Do you trust me for take care of you when you drunk? Do you trust me?
Trust! 아, no.
Do you trust me?
니키 믿지 못하겠다.
นิกิเชื่อไม่ได้จริงๆ
Okay, see you soon.
Yeah, see you next month. And January you come again, right?
Yes.
Ooh, I see you on December and January.
You. 아, 니키, I want dinner cruise.
Sorry?
디너 크루즈 타고 싶어요. 너와 함께.
ตากูยังแดงบ่อยขึ้น
แดงเลย
แดงปะ
แดง
อยากนั่งดินเนอร์ครูซอครับกับคุณ
มากปะ
มันจะน่าจะจางลงแล้วเลย
Again, please.
อยากนั่งดินเนอร์ครูซอครับกับคุณ
Cruise เหรอ
디너 크루즈.
You want cruise in Korea or in Thailand?
타일랜드.
Ah, sure.
와다로는.
Okay. It's okay. I will take you to go.
와, thank you, thank you.
Yeah.
여러분, 저 이제 술 마시러 갈 거예요.
ทุกคนครับ ตอนนี้ผมจะไปดื่มเหล้าแล้วนะครับ
Ooh, you go drink again? โอ้โห ยูดิงนี่สุดยอดมากนะครับ FC ครับ ชื่นชม Good girl. Have fun. Take care yourself.
오케이.
Where you go? Music again.
No, idiot, new club.
New club.
Yeah.
New club again. Oh, beautiful today. Oh, gold ring. Oh, beautiful.
Bye, 니키 bye. I want to go.
โอ้ you want to drink เหรอ
네.
อ่าโอเค you drink see you
You.
โอเค see you บ๊ายบาย
Bye.
Bye.
Everyone. 오늘 저의 마지막 방송을 봐주셔서 감사합니다.
ขอบคุณที่ดูรายการตอนสุดท้ายของผมในวันนี้นะครับ
Why, thank you, thank you. Why, ขอบคุณค่ะ, see you, see you. 아, 태국에서 만나요.
เจอกันที่ประเทศไทยนะคะ
See you, see you, thank you. 저와 첫눈을 함께 봐주셔서 감사합니다.
ขอบคุณที่ดูหิมะแรกด้วยกันกับฉันนะคะ
저에게 매번 선물을 보내주셔서 감사합니다.
ขอบคุณที่ส่งของขวัญให้ฉันทุกครั้งค่ะ
Thank you, ขอบคุณค่ะ. 슬퍼하지 마세요. 인스타그램에서 만나요.
อย่าเศร้านะครับ เจอกันในอินสตาแกรมนะคะ
สุดท้ายแล้วนะทุกคนพอภารกิจสิ้นสุด ก็ถึงเวลาไปลันลาแล้ว ส่วนคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะทุกคน บ๊ายบาย